ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับผมกลับมากันด่วนๆเลยครับพี่น้องครับสำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะของครับผมปู่โคราชครับพี่น้องครับซึ่งพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับเรียกร้องมาเนาะครับเนาะครับกับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านใดครับที่เขามาเห็นคลิปกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ครับผมต้องการเห็นคลิป แนวทางครับผมของสำนักใดอาจารย์ใดคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับผมบ่าวแหลมยินดีครับผมที่จะติดตามนะครับเนาะนำมาฝากพี่ฝากน้อง ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาครับผมวันพุธที่สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาวพัฒนาเลขที่ออก หนึ่งสี่สามแปดเจ็ดสาม ครับผมสำหรับเลขบนตรงๆสามตัวเนาะพี่น้อง แปดเจ็ดสาม ล่าง สามแปด ครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคที่หมานกันนะครับเนาะก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับสำหรับท่านที่ยังบ่ทันโชคท่านหมานครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับเนาะ ครับสำหรับแนวทางครับผมของปู่โคราชในงวดที่ผ่านมากันครับพี่น้องครับ สำหรับตัวเลขครับผมปู่ไก่วิ่งมาที่สามกับเจ็ดครับผมซึ่งเลขสามครับพี่น้องสามนี่ไปทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะครับเนาะครับท่านใดที่เป็นสายวิ่งสายรูดครับผมถือว่าครับได้เฮกันเลยแหละครับสำหรับเลขเจ็ดสามกับสามแปดนะพี่น้องครับ ปู่เพิ่นกะบ่ธรรมดาครับผมเข้าตรงๆกันเลยทีเดียวครับผม แปดสามเนาะครับเนาะครับดีใจครับผมครับ แปดสามเจ็ดสามครับพี่น้องครับ แปดสามเจ็ดสาม ครับแปดสาม เจ็ดสามนะครับเนาะครับถือว่า บ่ธรรมดาเลยพี่น้องบ่แปลกใจที่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมถามหากันเนาะครับเนาะ อ่ะ สำหรับงวดนี้ครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องว่าปู่จะมีตัวใดกันบ้างนะครับเนาะเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเข้ามาแล้วก็มาเบิ่งกันนะครับเนาะอย่าใจร้อนครับผมอดใจรอครับผมเบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางไปนำกันครับกับลาวพัฒนาครับผมวันศุกร์ที่ห้ามกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ลาวพัฒนา ครับสำหรับมื้อนี้ครับจะพาพี่น้องมาติดตามแนวทางนะครับเนาะของปู่โคราช ครับไปเบิ่งเลขวิ่งกันเลยครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด หกกับเจ็ดครับผมครับซึ่งเลขหกกับเลขเจ็ดนี่ปูประเด็นมาถูกตัวได้อพี่น้องครับก็อย่าลืมครับผม เด่นมาซ้ำๆกัน ครับมาเบิ่งสำหรับจับคู่กันเนาะครับเนาะ หกห้า เจ็ดห้า แปดห้า หกหก เจ็ดหก แปดหก หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดครับพี่น้องครับซึ่งเลขนะครับเนาะก็มีตัวที่ชนกันกับของบ่าวแหลมครับผมตัวที่บ่าวแหลมฟันในพี่น้องก็คือ แปดเจ็ดครับผมครับอย่าลืมนะครับเนาะลองพิจารณากันเบิ่งครับผมครับแนวทางอันใดอันใดเฮาก็บ่รู้กันครับว่าตัวใดจะมานะครับเนาะแต่ว่าสำหรับสายวิ่งสายรูดครับผมครับของบ่าวแหลมที่ ปกติครับผมบ่าวแหลมจะวิ่งที่เลขวิ่งบ่าวแหลมจะมีห้ากับแปดนะครับเนาะแต่ของปูหกกับเจ็ดแต่บ่าวแหลมครับเลขวิ่งห้ากับแปดกับเจ็ด เจ็ดนี่ก็มีครับพี่น้องครับแต่ว่าเลือกที่จะจับแปดนะครับเนาะดังนั้นครับผมเลขเจ็ดของปูนี่ครับผมสายวิ่งสายรูดครับพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะครับบ่าวแหลมขออนุญาตสรุปไปนำกันเลยเพราะว่าครับเวลามันหน่อยครับผมเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี จะพลาดโอกาสกัน ครับสำหรับครับผมตัวอื่นเนาะครับเนาะที่พี่น้องครับผมชื่นชอบก็อย่าลืมครับผมครับ มักตัวใดชอบตัวใด กะลองพิจารณากันเบิ่งครับเพราะว่าเลขวิ่งปูนี่เด่นมาทั้งสองตัวทั้งหกทั้งเจ็ดเนาะครับเนาะครับสังเกตตัวที่ติดหกกับเจ็ดครับพี่น้องครับก็มาเกือบหมดเนาะครับเนาะครับ หกเจ็ดครับผมพี่น้องครับก็มีมา ครับ เหลือคู่เดียวครับพี่น้องครับก็คือแปดหาเนาะครับเนาะครับดังนั้นครับผมครับ พี่น้องต้องไปเทียบเคียงกันกับสำนักอื่นๆกันแล้วว่าครับมีแนวทางครับผมของสำนักใดที่ครับผมมาชนกับตัวเลขปู่หรือว่าพี่น้องมักอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ชอบตัวเลขแนวทางของปู่โคราชอยู่แล้วซึ่งในงวดที่ผ่านมาครับผมพี่น้องอาจจะ เห็นแล้วเนาะครับเนาะว่าครับผมแนวทางนี้สุดยอดอีหลีครับกะปู่ไก่มาเหมือนเดิมครับผมสามกับเจ็ดก็คือบ่ได้เด่นตัวใดกันเนาะครับเนาะครับแต่ว่า เลขสามนี่ก็อยู่ฝั่งซ้ายได้อพี่น้องครับดังนั้นฝั่งนี้คือเลขหกครับผมก็ลองพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบเลขหกครับผมก็จะมีหกห้าหกหก หกเจ็ดครับผมครับแล้วก็เจ็ดหกเนาะครับเนาะ แปดหกครับผมครับสำหรับเลขเจ็ดครับพี่น้องก็จะมี เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดเนาะพี่น้องครับลองพิจารณากันเบิ่งครับแต่ตัวที่ชนกับของบ่าวแหลมเลยครับเป็นตัวเด่นตัวเน้นเลยก็คือแปดเจ็ดครับพี่น้อง ครับ ฝากเข้าไปครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่เข้ามากันแล้วนะครับเนาะมักและชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยกันเอาไว้นำเด้อครับผมครับสำหรับมีเสียงรบกวนหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเอาไว้ณที่นี้ ครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผมการรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการติดตามรับชมครับผมครับ ให้มีสติกันเนาะครับเนาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางบ่าวแหลมนี่บ่สนับสนุนครับให้พี่น้องครับเล่นการพนันครับแต่การเสี่ยงทายครับผมการที่เฮาลุ้นบางครั้งมันก็มีความสุขเนาะครับเนาะปะปนกันไปนำครับผมครับถ้าลุ้นเป็นกันครับพี่น้องครับแต่ถ้าท่านใดที่ครับเพ่งเล็งหรือว่าครับผมเน้นในเรื่องของครับผมการพนันเลยอันนั้นคือบ่สนับสนุนเนาะพี่น้องเป็นทุกข์ครับผมครับบ่เฮ็ดให้ผู้ใดร่ำรวยครับผมครับต้องระมัดระวังกันเอาไว้ครับ บางสิ่งบางอย่างครับผมครับของดีมักจะอยู่ไกลเนาะครับเนาะครับสิ่งที่บ่ดีเพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันหรือว่าครับเหมือนขาวกับดำสิพี่น้องครับผมดีกับกับชั่วเนาะครับเนาะครับพี่น้อง รู้ดีอยู่แล้วบ่าวแหลมรู้ว่าพี่น้องครับผมทุกคนทุกคนในยุคสมัยนี้เนาะครับเนาะเป็นยุคที่ครับผมความรู้ได้พรมแดนครับผมสามารถที่ศึกษาหาความรู้กันได้โดยที่อยู่กับบ้านอยู่กับเรือนครับผมเพียงแค่เฮาพิมพ์หาเสิร์ชหาเนาะพี่น้องครับก็หากันได้แล้วครับต่างกับยุคสมัยก่อนกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับกะเวลาล่วงเลยมาพอสมควรแล้วครับกะก่อนจากกันขอให้พี่น้องโชคหมานครับผมร่ำรวยกับตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับผมครับ อย่าลืมนะพี่น้องครับผมหกกับเจ็ดเลขวิ่งเลขแลนนะครับเนาะครับฝากกันเอาไว้ครับเด่นๆเน้นๆเลยครับ ที่ชนกันกับบ่าวแหลมก็คือแปดเจ็ดครับผม มาบ่มาบ่รู้คือกันครับพี่น้องครับตามสูตรนะครับเนาะครับขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยทุกผู้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเนาะกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมครับการเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งเป็นว่าครับผมขอให้พี่น้องครับผมมีความสุขกับการรับชมคลิปแนวทางลาวพัฒนาสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยขอตัวลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับผม